ไหนแดกอะค้างหลาย เอฟ ซี เช้าๆนะเฮ้ยไปกันเฮ้ย อากาศฟ้าเริ่มสางนะครับผมบ้านหนองไม้นาเช้าๆครับ อากาศดีๆแดกไปไหนแล้วแดกอะฮะแดกเข้าไปมองดิ มีอะไรมองอะไรฮะ มีอะไร เห็นชะเง้อชะแงนชะแงนชะงอยอะ เข้าไปเข้าไป โทษดิ เข้าไปเข้าไป มีอะไรมีเข้าไปมั้ย หนูเหรอ แจ้งไปหาหนูแล้ว ไป มีปะ เฮ้ย มีไหมก่อนนะตรงนี้มีอะ คนชอบเห็นถือโทรศัพท์ไม่ได้เนี่ย อืมเห็นไหม โทรศัพท์แล้วเอาจังเลยละเอาเข้าไปเรียกแรงเข้าไป ดูสิมีอะไรช่วยเขาดูสิตัวใหญ่อะใจถึงหน่อยเออมองแล้ว ไม่มีมั้งนี่ปูดไอ้ปูดไอ้ปูดเอาแค่ไปที่เก่าแค่นะไปที่เก่าแล้วมีอะไรตรงเนี้ยที่เก่าเนี่ย มอม มีอะไรต้องมาตรงเก่านี่เนี่ย อืมดูเข้าสิพามาดูอะพามาเที่ยวอะ เอาเข้าไปพามาเที่ยวแล้วเอาเข้าไป พาเที่ยวแล้วเข้าไปเช้าอะ พาเด็กๆเที่ยวยามเช้าสิฟ้าอากาศดีๆครับผม บ้านของแม่นาวันนี้สดใสนะดีบรรยากาศครับผม มันหนาวหนาวเย็นๆนะเนี่ย ไอ้ปูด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  อืมไอ้ปูดร้องเอาเร็วไอ้ปูดเร็ว ฮะไอ้ปูดอยู่นู่น อืม ดูสิ โอ้โห เอาเอาเข้าไป ดูเร็วกูกล้องถ้าถือกล้องแล้วไปยังไงแซกอะ เหมือนจะเป็นหมาบ้ากล้องมั้งกล้องนี่เอาเลยเอาใหญ่เลยละโชว์แสดงจังเลยอะ แสดง แสดงเลยแซกฮะ ใครถัง ไปกลับบ้านก่อนเบ้าโห